นี่ค่ะไฟแสงจันทร์ ความสว่างไสวของไฟแสงจันทร์เนี่ยมันล้ำเข้ามาในรั้วในบ้านเลยนะคะ เนี่ยมองเห็นหมดเลย มองเห็นสนามหญ้ามองเห็นป้ายบ้านนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดไฟนะคะ เพราะว่าไฟแสงจันทร์ทุกๆดวงเนี่ยนะ มันจะมีระยะของมันประมาณสัก 15 เมตรหรือ 10 เมตรน่าจะได้นะคะ ที่ห่างกันน่ะนะคะ เขาไม่ให้ห่างมากเลยนะมันชิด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 กันหมดเลยนะคะเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สามตรงนี้ มันใกล้มากเลยนะคะ เนี่ยมองเห็น ถ้าเราจะนอนพักผ่อนนะคะ แบบเอาปิกนิกมานอนนะคะ ตรงนี้จะนอนได้ถึง4ปิกนิกเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่สี่ตรงนี้นะคะ ที่พี่อ้อยยืนตรงนี้ด้วย ความกว้างและความลึกของมันนะ นอนได้อย่างสบายเลย ถ้าเรามีเพื่อนนะ หรือว่ามีคนในสมาชิกในบ้านของเรานะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดแอร์เปิดพัดลมเลย นอนที่สนามหญ้าที่แสนจะสะอาดของเรานี่นอนได้สบายนะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ ไม่กลัวเลยค่ะนะคะ ก็จะนอนคนเดียวก็ได้ แต่เป็นผู้หญิงคนเดียวนะ ดึกๆมาเกิดมีใครมาปล้ำโอ้โห จะเสียใจนะ ถ้าเข้ามาคนเดียวอะนะ <laughs> ต้องมาเป็นกองพัน <laughs> แซวเล่นนะคะ พูดเล่น เห็นไหมมันมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม สนามหญ้าเราก็แสนจะสะอาดนะรดน้ำแล้วก็ดูแลสะอาดสะอ้านมากค่ะ ไม่มีหมาไม่มีแมวเลยนะ ตอนนี้นะเข้ามาวุ่นวายนะคะ เนี่ยค่ะ แบบสว่างมากเลยค่ะ เนี่ย ศาลพระภูมินะดู เจิดจ้าเจิดจรัสแสงสว่างมากเลย ในบ้านพี่นะไม่น่ากลัวนะคะ พูดตรงๆเลยมันสว่างหมดนะคะ สว่างมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โดยที่ว่าพี่อ้อยไม่ต้องไปเปิดไฟเลยเนี่ยค่ะ ไฟ ที่รั้วเนี่ยเมื่อก่อนเปิดนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เปิดค่ะ ไม่เปิดค่ะ เพราะว่าไฟแสงจันทร์น่ะมันสาดสะท้อนเข้าไป โอ้โหเจิดจ้า แล้วดูทางนะคะ มันเป็นโค้งอะค่ะ ทางโค้งที่จะไปลาดหญ้านะคะ ที่มองเห็นไฟนี่นะคะ มองไฟ มันโค้งไปตามทางน่ะจะสวยมากเลยนะคะ โอ้โห เมื่อวานนี้เขาเปิดนะคะเขาเปิดทางนะคะ โอ้โห คนโหหิ้วกันเป็นแถวแถวทำไมมันสว่างจ้าอย่างนี้ ทำไมมันสวยอย่างนี้ เออ นะ เออ ก็ดีค่ะ แล้วไฟแสงจันทร์ตรงนี้เขาปิดนะคะ เพราะว่าความสว่างนะ ของไฟอ่ะมันก็สว่างแล้วหน้าประตูพี่นะคะ มันสว่างมากแล้วไม่ต้องมาเปิดตรงนี้หรอกค่ะ มันจะสว่างเกิน เนี่ยไฟแสงจันทร์นะคะ ตรงนั้นนะคะ ที่เคยเปิดอ่ะนั่นนะ สีขาวๆข้างบนเลยนะคะ เขาไม่เปิดนะจะไปเปิดทำไมเล่านะคะ เห็นไหมเนี่ยไฟใหม่ที่เขาติดให้นะโอ้โห เรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ เจิดจรัสเจิดจ้ามาก พี่อ้อยก็ดีใจนะคะเพราะว่าความเจริญน่ะเข้ามาถึงแล้วค่ะ ที่หน้าบ้านพี่อ้อยเป็นสวนนะคะเป็นสวน เป็น ต้นกระท้อนต้น ส้มโอ ต้นลำไยค่ะ แล้วก็มีต้น สูงสูงเขาเรียกต้นสักนะคะ อยู่ประมาณสัก20ต้นค่ะ เลยไปข้างในนะคะ แล้วก็มีกอไผ่นะคะ สวนข้างหน้าบ้านเนี่ยนะ แต่ก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะมันมีแค่ไร่เดียว มันไม่ได้มีเยอะ หนึ่งไร่กับหนึ่งงานเท่านั้นนะ เดินไปท้องนาก็สุดแล้ว สุดสวนนี่แหละ ก็ไม่น่ากลัวค่ะนะคะ ก็สว่างไสวมากเลยนะคะ ดูสิไฟ มันสวยงามค่ะนะคะ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ พี่อ้อยก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ที่นี่นะคะ อยู่มาตั้ง 15 ปี อุ้ย 16 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่คุณป๋าเสียชีวิตไป พี่อ้อยก็อยู่ในบ้านของพี่ อันนี้เปิดไฟแค่ดวงเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ดวงเดียวนะ เป็นไฟหลุม ทางนู้นอีกนะ เดี๋ยวพี่จะลองเปิดให้มันสว่างสว่างดูสิ นานแล้วไม่ได้เปิด ก็อยู่คนเดียวไม่รู้จะเปิดทำไม เนี่ยค่ะ สว่างมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กลางบ้านของพี่ก็มีโต๊ะหมู่บูชาเล็กๆของพี่เอาไว้บูชาพระนะคะ ไหว้พระปฏิมาทุกวันค่ะ สวดมนต์ทุกวันนะคะ พี่อ้อยเนี่ยเห็นจะเป็นคนบ้าๆบอๆนะคะ บางทีก็เล่นน้ำเหมือนเด็ก บางทีก็ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนคนบ้าคนบอนะ แต่พี่อ้อยก็มีสติสัมปชัญญะ พี่อ้อยไม่ใช่คนบ้าบอนะคะ เนี่ยค่ะ สว่างมากเลยนะคะ เห็นนะ บ้านพี่สว่างมากนะคะ ไฟดูสิ ไม่ชอบความมืดค่ะ แล้วไปข้างหลังนะคะ จะสว่างมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ห้อง3นะคะ เนี่ย นี่ห้อง4นะคะ ห้อง2ห้อง1ห้อง2อยู่ข้างหน้าข้างหลังพี่เนี่ย นี่มา นี่ค่ะ ไฟห้องน้ำค่ะ เห็นไหม สว่างเจิดจรัสนะคะ ของพี่ไม่ชอบค่ะ ความมืดไม่ชอบ ชอบความสว่างค่ะ เปิดไปเลยค่ะ ยามใช้ใช้ไปนะ เนี่ยค่ะ เปิดไป อาจจะมองมืดนะคะ แต่ไม่มืดค่ะ ลองดูตรงนี้นะคะ ไม่มืดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไฟสลัวหน่อย แต่ทางนู้นค่ะ เจิดจ้าไหมคะเนี่ย หลอดไฟเจิดจ้ามาก ข้างหลังบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังบ้านพี่อ้อยนะ เนี่ย มีโต๊ะม้าหินอ่อนนั่งกินอาหารได้ นะ มีที่ข้างๆนู่นเอาไว้หายใจนะคะ มีโอ่งน้ำค่ะ มีก๊อกน้ำ เวลาร้อนจัดเราก็เปิดเลยนะ อันนี้ค่ะ ใต้ถุนบ้านนะคะ ของที่วางไว้เนี่ยนะคะ มีถ้วยชามลำหายเยอะแยะเลยนะที่อยู่ตรงนั้นนะคะ คือมันล้นตู้ค่ะ <laughs> พูดกันง่ายๆว่ามันล้นตู้ ล้นเลย นี่ค่ะ คือพี่อ้อยก็จะออกมาเนี่ยประตูหลังบ้านนะคะ เก่าแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมืดค่ะแต่ดูแล้วไม่มืดหรอกค่ะนะมันจะมีไฟทางอยู่นะคะ นี่ค่ะ อือฮึ นี่ค่ะเป็นบ้านทรายทองค่ะบ้านหลังนี้ถ้าเขาอยู่นะคะเขาจะเปิดค่ะเปิดไฟจนมากมายค่ะ แต่เขาไม่อยู่เนี่ยข้างในลงแม่น้ำนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลงแม่น้ำค่ะ ข้างในมีหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านเยอะเลยนะคะเป็นหมู่บ้านชาวมอญนะคะลงไปริมแม่น้ำค่ะ อันนี้ก็ไร่ข้าวโพดนะคะเนี่ยที่จะตัดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะมาตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะที่ไฟทางมันไปทางโน้นนะคะแต่ข้างๆบ้านพี่อ้อยมองดูเหมือนมืดใช่ไหมตรงนี้นะเพราะว่ามันมี รั้วตรงนี้เป็นทึบๆบังแต่ก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่ามันมีแสงส่องเข้ามานะคะตรงนี้นะคะพี่ก็ทำไม่ให้มืดนะคะ ตอนนี้มัน <laughs> จะไม่มืดก็ตรงนี้แหละค่ะมันสว่างมากเห็นไหม เนี่ยหลังบ้านพี่อ้อยนะคะสว่างมากเห็นไหม นี่ค่ะไฟ ไม่น่ากลัวหรอกค่ะนะคะถึงแม้ข้างบนมันจะมืดแต่ไม่น่ากลัวค่ะนะคะอันนี้ก็ห้องของลูกนะคะของลูกชายเนี่ยมาตรงนี้แล้ว8 เมตรเลยยาวมาก อันนั้นตรงห้องโถงนะคะเลื้อยเข้าไปนู่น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 ถึงข้างหน้าบ้านนู่นค่ะ ความลึกนะคะจากเสาไฟฟ้าอันโน้นนะคะจนกระทั่งมานะคะมาตามริมบ้านเนี่ยนะคะมาเรื่อยๆนะ นี่เป็นห้องของลูกชายนะคะ นี่ค่ะห้องของลูกชายนะคะเลื้อยไปจนถึงนู่นเลยค่ะถึงไฟสว่างสว่างนะตรงประตูนะคะประตูนู้นนะคะ ความลึกนะ32 เมตรนะคะเดินกันให้เมื่อยเลยค่ะ32 เมตรก็เท่าๆกับ8 คูหานะคะ8ตึกแถวอะนะคะ8 ห้อง นะคะ มันก็ลึกเข้าไปนะคะการเดินเนี่ยนะถ้าเดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็มีกระจกซึ่งว่ามันกรองแสงตรงนี้ค่ะ2 ช่องทำให้ไม่มืดนะคะ ก็ดีค่ะ นี่ค่ะ มาหลังบ้านนะคะ หลังบ้านนะกว้างห้องโถงใหญ่เลยนะคะ พี่อ้อย จะไม่จัดแต่งจะไม่ใส่อะไรเมื่อก่อนเอาโซฟามาวางเอาอะไรๆมาวางเยอะแยะ มองดูแล้วมันเสื่อมคุณภาพไปเปล่าๆโซฟานี้ก็ยกให้เพื่อนๆไปที่เขาไม่มีนั่งก็ยกเนี่ยแต่ก่อนมีโซฟาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะตรงโต๊ะอาหารเนี่ยนะคะมีโซฟาแล้วก็มีเตียง นั่งยาวๆตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้นะ ตอนนี้ออกไปหมดแล้วค่ะก็เหลือแต่โต๊ะทานข้าวเนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะไม่มีใครมานั่งแล้วค่ะ เวิ้งว้างว่างเปล่านะคะโต๊ะไม้สัก อือฮึ พี่อ้อยก็อยู่อย่างนี้ค่ะ แต่ก็ไม่สิ้นหวังนะคะพี่อ้อยก็ยังมีความหวังของพี่ทุกวันทุกวันนะคะ ปิดหนึ่งดวงนะคะ นี่ค่ะ จะเข้าไปในบ้านแล้วนะ พี่จะเปิดไฟดวงนี้เอาไว้นะคะ ทั้งคืนเลยนะคะ สว่างมากทั้งคืนเลยนะคะ ไฟดวงนี้นะคะใต้ถุนก็จะสว่างจ้า ไม่เปลืองนะคะ ไฟดวงนี้ไม่กินไฟนะคะ เนี่ยสบายมาก ตอนนี้เราก็จะเข้ามาในห้องของเรา อันนี้บ้านใหญ่ค่ะ ใต้ถุนนั้นบ้านเล็ก นี่ค่ะ ก็จะเข้ามาในนี้นะคะ เก้าอี้นี้ก็ไม่มีใครใช้หรอก วางสิ่งของ นี่ค่ะ โซฟา เนี่ยบ้านพี่ชอบโล่งๆ แม้กระทั่งตู้นะคะ ตู้โชว์นะ ก็ไม่เอามาโชว์ ไม่ใส่อะไรโชว์ ไม่เอานะ ปัดเข้าไปข้างฝาให้หมดเลยนะ นี่ค่ะ นี่ก็ประตูหน้าบ้านนะคะ อยู่ค่ะ อยู่อย่างนี้ค่ะ พี่อ้อยก็อยู่อย่างเรียบง่าย เงียบๆค่ะ อาจจะเหงาบ้างค่ะ แต่ไม่หรอก พี่เปิดเพลงฟัง วันไหนเหงาพี่เปิดดังๆเลย เปิดให้ชาวบ้านเขาได้ยิน แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนเขามาฟังหรอก เพราะว่าบ้านมันอยู่ห่างกัน <laughs> นะ บ้านมันอยู่ห่างกันนะพี่ก็เปิดค่ะ เปิดให้สู้ซ่าไปเลยค่ะ เสียงเพลงดัง เปิดไฟให้สว่างค่ะ แล้วมันจะไปกลัวอะไรเนี่ยค่ะ ไม่เห็นมีอะไรนะ ผีเหรอฮะ อะไร อะไรคือผี ไม่รู้จัก หน้าตาเป็นไง สมมุติเอาหรือเปล่าฮะ มโนเอาหรือเปล่า ถ้าเราตายไปล่ะ คนอื่นเขาต้องกลัวเราเหมือนกัน แล้วเราจะไปกลัวเขาทำไมล่ะ จริงไหม เนี่ยค่ะ สบายสบายค่ะ บ้านพี่อ้อยเนี่ย ไม่มีอะไรหวือหวาค่ะ <laughs> ดูรองเท้าสิ ใส่ในบ้านค่ะนะคะเนี่ยโซฟาก็แมวกัดค่ะ เนี่ยจะเอาไปทิ้งแล้วนะ แต่ใช้ได้ค่ะ คือนอนได้อะไรได้ค่ะ แต่ว่าแมวมันแทะนะ ก็เลยอยากจะเอาทิ้งไปนะคะ อือฮึนี่ค่ะ นี่โต๊ะทำงานค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่นี้นะคะ เพื่อนๆที่รัก แค่นี้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามค่ะ พี่อ้อยเนี่ยนะ อย่าไปหาว่าพี่อ้อยบ้าๆบอๆเลยนะ ผู้หญิงคนนี้มีสติสัมปชัญญะดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ในคลิปนี้นะคะ